เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวทองนะครับ เอางัวไปเลี้ยงนะครับตัวที่แล้วหลายท่านโทรมาว่าโทรไปแล้วไปซื้อบ่ทันนะครับเพิ่นขายก่อนนะครับอันนี้ก็งัวแม่สาวทองแรกนะครับวันนี้พามาเบิ่งเอาแบบกระชับฉับไว้นะครับฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ เดี๋ยวฟังกับเจ้าของเพิ่นให้เจ้าของเพิ่นเว้านะครับ งัวแม่นี่ ส่วนสูงเท่าไหร่ก็ครับผม
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า นะครับร้อยสี่สิบห้าโดยประมาณครับพี่น้องเบิ้งเทียบส่วนสูงจากหัวบ้านเพิ่นเอานะครับร้อยสี่สิบห้า นะครับยืนงามครับเส้นหลังตรงตะหนอก กับขาหน้าตรงกันดีครับพี่น้องนะครับเป็นงัวส่งออกลูกกระทบเลยเนาะ
ครับ
อ่าส่งออกลูกกระทบนะครับงัวอยู่บ้านใดกับคุณพ่อ
บ้านดอนเรือครับ
บ้านดอนเรือตำบล
ดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ดอนโองอำเภอ อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ก็งัวแม่ท้องมื้อนี้หนึ่งโตแขนแขนเพียวๆครับพี่น้องเปิดแค่ตัวเดียวให้พี่น้องได้เบิ่งท้องจักเดือนแล้วครับคุณพ่อ
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนก็พอได้ครับ
เอ่อเจ้ากาเลส
อ่ากาเลส เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องกาเลส เค เอฟ หกแปด นะครับสี่เดือนแล้วประกันท้องตรวจท้องแล้วเนาะ
ตัวท้องเหรอครับ
ตรวจท้องแล้วนะครับใครอยากได้งัวไปเลี้ยงงัวท้องเพิ่นผสมติดแล้วนะครับบ่ต้องไปรุ่นโดน นะครับเจ้าของเพิ่นเลี้ยงแล้วก็ผสมให้ตรวจให้เรียบร้อยนะครับจังกล้าให้บ่าวว่าที่มาเปิดราคาให้พี่น้องได้เอาไปเลี้ยงนะครับ นะครับบ่มีประกัน บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับ
ประกันรับประกันให้นะครับหัวนมสี่หัวเสมอกันนะครับ เอาเห็นกล่องก็ดิส่งตื่นๆกล่องจังน้อยพี่น้อง นะครับงัว บ้านๆเลี้ยงเองเนาะ นะครับงัวอยู่บ้านเฮานะครับบ่เป็นงัวตลาดงัวไปหาซื้อมาในตลาดนะครับอันนี้งัวบ้านๆเพิ่นซื้อมาเลี้ยงผสมเองนะครับติดแล้วนะครับเปิดตัวเดียวให้พี่น้องได้ฟังนะครับผมก็ถือว่าเป็นสื่อกลางนะครับให้พี่น้องได้มาเบิ่งรายละเอียดนะครับหางยาวครับตัวนี้หางยาวนะครับ หางยาวกับหอดพื้นนะครับหางยาวจับลึกพัว พัวหางลึกดีครับพี่น้อง ติดโบด โดยเฉพาะเส้นหลังนี่งามดีนะครับดากบยก นะครับดากบ่แอนนะครับก็คือเส้นหลังตรงดีนะครับผม เอาราคาพี่น้องอยากฟังแล้วนะครับเอาคุณพ่อเปิดราคาสู่ฟังจังหน่อยนะครับ
เปิดไว้เก้าสิบครับ
เปิดไว้เก้าสิบนะครับร่วมทรงบ่
อ่า
ขันขันบ่ไกลก็ร่วมทรงให้
ครับ
อ่าขันบ่ไกลก็ร่วมทรงให้แต่ว่าขัน ขันไกลเกินสองร้อยโลจังซี่มันก็บ่ไหวแล้วพี่น้องร่วมทรงนะครับราคารถก็ ลองคำนวณเบิ่งนะครับโดยปกติเขาก็ส่งกันอยู่ประมาณโลละสิบห้าบาทโลละสิบสามนะครับกิโลเด้อครับพี่น้องนะครับกิโลเมตรนะครับว่ามันกิโลกรัมนะครับกิโลเมตรนะครับในการค่าขนส่ง นะครับช่วงนี้ก็ ถ้าบ่ไกลหลายนะครับรถเพิ่นก็แล่นขนส่งให้นะครับถ้าไกลก็ต้องเฮ็ดใบขนส่งนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงช่วงโควิดจังซี่กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองอยากได้งัวไปเลี้ยง นะครับอยากมาเฮ็ดประกอบอาชีพอยู่บ้านเฮาเนี่ยก็ได้งัวไปเลี้ยงพ่อได้ต่อยอดนะครับเงินฝากไว้ธนาคารดอกบ่หลายซ้ำเลี้ยงงัวนะครับตกลูกมาหรือว่าใหญ่มากก็ได้กำไรดีนะครับ เอาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะคุณพ่อเอาผู้ใดอยากได้เบอร์โทรของคุณพ่อเพิ่น
ศูนย์แปดสี่
นะครับ ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งเก้า
ห้ หนึ่งเก้า
สี่สี่ศูนย์สอง
สี่สี่ศูนย์สองนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
สี่สี่ศูนย์สอง
สี่สี่ศูนย์สองนะครับอ่างัวเครื่องโบดดีพี่น้อง นะครับอยากมาเบิ่งตัวจริงกับน้ามาเบิ่งอยู่คอกคนได้นะครับบ้านดอนเรือตำบลดอนโอง อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
พอสัน
พอสันนะครับ อ่าพอสันงัวงามงัวแม่ทองเปิดราคาพี่น้องนี่แหละสบายใจนะครับได้งัวทองไปเลี้ยงก็ไปรุ่นเอานะครับเป็นตัวผู้ตัวแม่นะครับเพราะว่าอ่าผสมอเมริกันบรามันร้อย KF หกแปด นะครับอ่ายังบ่มี อ่าแถวบ้านเฮาก็บ่ค่อยใส่แยกเพศกันนะครับก็จะเป็นร่วมเพศซะส่วนหลายนะครับก็คือเป็นรุ่นผู้แม่เอานะครับถ้าเป็นแยกเพศราคาก็จะสูงนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเอาไว้ส่ำนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาสิไปเบิ่งอยู่ทางคอกใดฟาร์มใดก็ฝากติดตามนะครับกลับมาแล้วนะครับผมห่างหายไปหลายเดือนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ